แต่งภาพงาน 3D ให้เหมือนกับรูปถ่ายโดยใช้เลนส์ flare ทำยังไงไปติดตามกันได้เลยค่ะ ก็เดี๋ยวเริ่มต้นนะคะด้วยการเปิดโปรแกรม Photoshop กัน แล้วก็จากนั้นนะคะมาที่ไฟล์ แล้วก็มาเลือกภาพได้เลยกด Open นะคะ แล้วก็เลือกภาพที่เราต้องการที่จะใส่ตัวเลนส์ flare กัน อย่างเช่นภาพนี้ก็ดับเบิลคลิกเลยนะคะ ภาพก็จะได้ Import เข้ามา ที่โปรแกรมแล้วเรียบร้อยนะคะ จากนั้น ที่มุมด้านขวามือนะคะ อาจจะเห็นตัวไอคอน layer ตัวนี้อยู่ เราก็ลากตัวรูปนะคะ มาที่ไอคอนตัวนี้เพื่อทำการ Copy นะคะ รูปภาพมาอีกหนึ่งรูป จากนั้นนะคะ เราจะใช้ภาพนี้แหละมาใส่ตัวเลนส์ flare กัน วิธีการใส่เลนส์ flare นะคะ ก็มาที่เมนูฟิลเตอร์ด้านบนเลย จากนั้นนะคะให้เรามาเลือกที่ Render จะเห็นคำว่า Lens Flare อยู่ก็กดได้เลย ตัว Lens Flare นะคะเขาจะมีให้เราเลือกเนี่ยอยู่ 4 ตัวนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราลองเลือกตัวแรกก่อน จะสังเกตว่าที่ในภาพด้านนี้นะคะ จะมีตำแหน่ง ตัวบวกอยู่ ก็ให้เราคลิกนะคะ แล้วเราก็สามารถปรับตำแหน่งนะคะ ตัวเลนส์ flare เนี่ยให้หมุนไปตามทิศทางที่เราต้องการนะคะ แต่เลนส์ flare ที่เราต้องการเนี่ยเราอยากให้ตัวแสง มันส่องมาจากทางด้านหน้าต่างมุมนี้ ตัวลำแสงมันก็จะส่องมาภายในห้องแล้วนะคะ จากนั้นเนี่ยตัว brightness เนี่ยก็คือความสว่างของแสง ที่มากระทบต่อตัว เลนส์กล้องนะคะ เราอยากให้มันสว่างมากเราก็เลือกมากได้เลย แต่ทีนี้อยากให้มันสว่างพอดีพอดีลองสักประมาณสัก 80 ทีนี้ก็กดโอเค แล้วก็จะได้ตัว เลนส์ flare นะคะ ตัวนี้มา 1 ตัว โอเค งั้นเดี๋ยวไปลองเลนส์ flare ตัวที่ 2 กัน ก็ทำการปิดตัวเก่าไปได้นะคะ แล้วก็มาเลือกตัวเดิมนะคะ ตัว background ตัวเดิม แล้วเราก็มา Copy เหมือนเดิม จากนั้นก็ไปที่ Filter นะคะ เลือก Render แล้วก็ Lens Flare เราจะมาเลือกตัวที่ 2 กัน ก็คลิกเลือกเลยนะคะ จากนั้นก็ลองปรับขนาดอีกสักนิดนึงเป็นสัก 100 จากนั้นก็กดโอเค เราก็จะได้ตัวเลนส์ flare ตัวที่ 2 นะคะ ตัวที่2เนี่ยมันก็จะเป็นลำกล้องที่มันออกเป็นแสงสีเขียวนะคะ อันนี้นะคะก็คือเทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งนะคะที่จะทำให้งาน 3D ของเราเนี่ยเหมือนภาพถ่ายแล้วก็เป็นงานที่ realistic มากขึ้นค่ะ โอเคค่ะ ถ้าใครชอบนะคะก็สามารถกด subscribe นะคะที่ช่อง หรือว่าใครอยากที่จะเรียน 3D นะคะ ก็เข้าไปที่ www.3deasystudio.com ได้เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวไปติดตามในคลิปต่อๆไปได้เลยนะคะ